สัญญาณแตกหักของจริง ฮุนมาเนตสั่งเกณฑ์ทหารด่วนกำลังเตรียมแผนยึดพื้นที่ทับซ้อนไทยอย่างนั้นหรือ ครับ ในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตกันตามปกติ ท่ามกลางข่าวสารมากมายในแต่ละวัน คุณผู้ชมอาจจะกำลังพลาดเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งไป นั่นก็คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดจากประเทศเพื่อนบ้านของเรากัมพูชา ที่ล่าสุดผู้นำคนใหม่อย่างฮุนมาเนตได้ออกคำสั่งด่วนที่สุด ประกาศเพิ่มระยะเวลาการเกณฑ์ทหารจากเดิมแค่ สิบแปด เดือน ขยายพรวดเดียวเป็น ยี่สิบสี่ เดือน หรือ สอง ปีเต็ม พร้อมๆกันนั้นเองก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยอย่างยิ่งยวดบริเวณชายแดนไทย ทั้งการลักลอบนำทุ่นระเบิดกลับมาวางในพื้นที่ที่เคยตกลงกันแล้ว และที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือการส่งโดรนสอดแนมบินล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทย เรื่องทั้งหมดนี้ผมขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันไม่ใช่แค่การซ้อมรบตามปกติ แต่มันคือสัญญาณแตกหักที่ประเทศไทยของเราจะประมาทได้แม้แต่วินาทีเดียว เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ การสั่งเกณฑ์ทหารแบบฟ้าผ่าของฮุนมาเนตเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ตามข้อมูลที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ เขาให้เหตุผลว่าการขยายเวลาเป็น สอง ปีเต็มเนี่ยก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกองทัพ แล้วก็เพิ่มจำนวนกำลังพลสำรองให้มากขึ้น ฟังดูเผินๆ ก็อาจจะดูเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ เป็นการพัฒนาศักยภาพกองทัพของประเทศเขา แต่คำถามที่สำคัญที่สุดที่ผมและฝ่ายความมั่นคงของไทยเราต้องตั้งคำถามดังๆเลยก็คือทำไมต้องเร่งด่วนขนาดนี้ มันมีอะไรด่วนขนาดนั้นทำไมต้องทำในช่วงเวลานี้ที่สถานการณ์ชายแดนมันก็ดูเหมือนจะสงบดี แรงจูงใจที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำสั่งนี้คืออะไรกันแน่ เพื่อที่จะเข้าใจภาพทั้งหมดนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูแผลเก่าในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเสียก่อน นั่นก็คือเรื่องของพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งเป็นประเด็นที่เปราะบาง และเป็นเชื้อไฟแห่งความขัดแย้งมาอย่างยาวนานเหลือเกิน หลายท่านคงยังจำกันได้ดี กับกรณีพิพาทปราสาทพระวิหารที่กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดบทหนึ่งของประเทศไทย หรือจะเป็นพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตที่ยังคงเป็นพื้นที่อ่อนไหวที่กองทัพไทยเราต้องวางกำลังเฝ้าระวังสูงสุดอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พื้นที่เหล่านี้เลยครับ คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ฝ่ายกัมพูชาจ้องตาเป็นมันมาโดยตลอด และประวัติศาสตร์ก็ได้สอนเราแล้วว่า เมื่อไรก็ตามที่การเมืองภายในของเขามีปัญหา หรือต้องการสร้างคะแนนนิยม การปลุกกระแสชาตินิยมด้วยการหาเรื่องกับประเทศไทย มักจะเป็นไพ่ใบแรกๆ ที่ผู้นำของเขาหยิบขึ้นมาใช้เสมอ และนั่นก็นำเรามาสู่ประเด็นที่สองที่น่ากังวลยิ่งกว่า นั่นคือสัญญาณอันตรายที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วณบริเวณชายแดนของเราในตอนนี้มันไม่ใช่การคาดเดาหรือการมโนไปเองนะครับ แต่เรามีข้อมูลที่ชัดเจนจากฝ่ายความมั่นคงของไทย ที่ตรวจพบการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง และถี่ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เอง การกระทำเหล่านี้มันชัดเจนว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการยั่วยุอย่างจงใจลองคิดตามนะครับ พื้นที่ชายแดนที่เคยสงบ ที่ทั้งสองฝ่ายเคยร่วมมือกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดจนเกือบจะหมดสิ้นแล้ว อยู่ๆก็มีการตรวจพบทุ่นระเบิดล็อตใหม่ ถูกนำกลับมาลักลอบวางไว้อีกครั้ง นี่มันคือการกระทำที่ผิดปกติอย่างร้ายแรง มันคือการส่งสัญญาณว่าความสงบสุขที่เคยมี มันกำลังจะจบลงแล้วนะเท่านั้นยังไม่พอครับ สิ่งที่ชัดเจนยิ่งกว่าการวางทุ่นระเบิด ก็คือการส่งโดรนสอดแนม ล้ำเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทย การส่งโดรนเข้ามาเนี่ยนะครับ ในภาษาทางการทหาร มันคือการลองเชิง หรือทดสอบปฏิกิริยาของฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดเจนที่สุด เขาอยากจะรู้ว่ากองทัพไทยของเราจะตอบสนองอย่างไร เราจะตรวจจับได้ไหม เราจะใช้เวลานานแค่ไหนในการตอบโต้ เราจะแค่ประท้วง หรือเราจะกล้ายิงมันร่วงลงมา ทุกการกระทำที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้แหละครับ ทั้งการวางทุ่นระเบิด ทั้งการส่งโดรน มันสอดประสานเข้ากันอย่างน่ากลัว กับการสั่งเพิ่มกำลังพลอย่างเร่งด่วน มันเหมือนกับจิ๊กซอว์ที่กำลังถูกนำมาต่อกัน จนเราเริ่มเห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นมา ภาพของการเตรียมความพร้อมเพื่อปฏิบัติการอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันพีคที่สุดครับ คือการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อตอบคำถามที่ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการเพิ่มกำลังพลการมหาศาล และการยั่วยุชายแดนอย่างต่อเนื่องของฮุนมาเนตนั้น คืออะไรกันแน่ จากการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน ประกอบกับบทเรียนในประวัติศาสตร์ความขัดแย้งที่ผ่านมา มันมีความเป็นไปได้สูงมากครับว่าฮุนมาเนตกำลังมองหาโอกาสในการสร้างผลงานชิ้นโบแดง เพื่อสร้างบารมีให้กับตัวเอง การก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำต่อจากพ่อของเขาที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนาน มันมีแรงกดดันมหาศาลครับ เขาจำเป็นและเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ตัวแปรที่ทำให้ฮุนมาเนตกล้าที่จะเดินเกมเสี่ยงขนาดนี้ครับ เราต้องไม่ลืมนะครับว่า แม้ตัวของฮุนมาเนตจะจบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ของสหรัฐอเมริกา และดูเหมือนจะเป็นผู้นำรุ่นใหม่ที่น่าจะเข้าใจโลกตะวันตกเป็นอย่างดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว ฐานอำนาจที่ค้ำจุนเขา และพรรคประชาชนกัมพูชาอยู่เบื้องหลังนั้น คือมหาอำนาจจีนอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่น่ากังวลที่สุดครับ การเคลื่อนไหวทางการทหารของกัมพูชาในครั้งนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่มันสอดคล้องพอดีกับการที่จีนพยายามขยายอิทธิพลทางทหารเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างหนัก เราได้เห็นการที่จีนเข้าไปลงทุนพัฒนาฐานทัพเรียวเรียม ให้กับกัมพูชาอย่างเต็มรูปแบบ เราได้เห็นการซ้อมรบร่วมภายใต้รหัสมังกรทองที่ใหญ่ขึ้นทุกปี และเราก็ได้เห็นการหลั่งไหลของยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยจากจีน เข้าสู่กองทัพกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง โดรนสอดแนมที่บินล้ำแดนเราเข้ามา มันไม่ใช่โดรนธรรมดาๆนะครับ แต่มันคือเทคโนโลยีทางทหารของจีน ระบบจรวดหลายลำกล้องที่กัมพูชาเพิ่งนำเข้าประจำการก็มาจากจีน รถถังและยานเกราะรุ่นใหม่ ก็ล้วนแต่ได้รับการสนับสนุนจากจีนทั้งสิ้น ดังนั้นการยั่วยุประเทศไทยในครั้งนี้ มันจึงอาจไม่ใช่ความต้องการของฮุนมาเนตเพียงคนเดียว แต่เขากำลังทำหน้าที่เป็นตัวแทนหรือหมากตัวหนึ่ง บนกระดานอำนาจของจีน ที่ต้องการจะทดสอบท่าทีของประเทศไทย ซึ่งเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐในภูมิภาคนี้ จีนต้องการจะส่งสัญญาณว่า อิทธิพลของพวกเขามาถึงหลังบ้านของไทยแล้วนะ และกัมพูชาก็พร้อมที่จะเป็นหัวหอกในการสร้างปัญหาให้กับไทยได้ทุกเมื่อ หากไทยยังคงเลือกที่จะอยู่ข้างเดียวกับสหรัฐอเมริกาต่อไป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของฮุนมาเนตที่ต้องการสร้างบารมี แต่มันคือภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก มันคือการที่ความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจของโลกกำลังถูกลากเข้ามาสู่ชายแดนบ้านเราอย่างเต็มตัวแล้วครับ ต้องพิสูจน์ตัวเองให้กองทัพและประชาชนของเขาเห็นว่า เขาก็เก่งกาจและเด็ดขาดไม่แพ้พ่อ แล้วจะมีอะไรที่จะสร้างชื่อและปลุกใจคนในชาติได้ดีไปกว่า การยึดคืนดินแดนที่เขาเชื่อว่าเป็นของเขามาโดยตลอดแล้วครับ ดังนั้นการสั่งเกณฑ์ทหารให้เข้มข้นขึ้น มันอาจจะไม่ใช่แค่การตั้งรับ หรือป้องกันประเทศตามที่กล่าวอ้าง แต่มันคือการเตรียมความพร้อมสำหรับการรุกคืบ ที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราทุกคนคาดคิดเอาไว้มาก เขากำลังสร้างความตึงเครียดบริเวณชายแดน เพื่อทดสอบปฏิกิริยาของกองทัพไทย และรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุด อาจจะเป็นช่วงที่การเมืองภายในเราอ่อนแอ หรือช่วงที่ประชาคมโลกกำลังให้ความสนใจกับวิกฤตการณ์ในส่วนอื่นของโลก และเมื่อเวลานั้นมาถึงกองทัพที่เขาเตรียมความพร้อมเอาไว้อย่างดีแล้ว ก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวทันที นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในรอบหลายปีเลยนะครับ และมันอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ สรุปสถานการณ์ทั้งหมดในวันนี้นะครับ การสั่งเกณฑ์ทหารเพิ่มของกัมพูชา การลอบวางทุ่นระเบิด และการส่งโดรนสอดแนม นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่แยกออกจากกันครับ แต่มันคือแผนการที่ถูกวางเอาไว้เป็นขั้นเป็นตอน เพื่อเป้าหมายสุดท้าย คือการสร้างสถานการณ์เพื่ออ้างสิทธิ์ และอาจจะนำไปสู่การพยายามยึดครองพื้นที่ทับซ้อนของประเทศไทย นี่คือประเด็นที่คนไทยทุกคนต้องตระหนักและให้ความสำคัญอย่างสูงสุดนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความมั่นคง ไม่ใช่แค่เรื่องของทหารที่ต้องไปยืนเฝ้าอยู่ชายแดน แต่มันเป็นเรื่องของอธิปไตยและผืนแผ่นดินของพวกเราทุกคน ผมจึงอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญ ที่ชวนให้เราทุกคนต้องขบคิดกันอย่างจริงจังว่า ท่ามกลางสัญญาณอันตรายที่ดังขึ้นเรื่อยๆนี้ ประเทศไทยของเราควรจะเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องสูญเสียแผ่นดินของเรา และเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์อันเจ็บปวด ต้องซ้ำรอยกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ